ค่ะพบกันกับ Identity V นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น เราจะมาเล่นบุรุษไปรษณีย์ค่ะ skin ทองที่ได้มาแบบฟลุกๆ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็น Limited Edition ด้วยนะคะหาซื้อไม่ได้นั่นคือตอนที่เราเล่นแรกๆ
Okay.
เอ็ม ซี เขาแจกเพราะเขาอยากจะให้เราแบบอะไรอะ เอาใจเราหรือเปล่า แต่ตอนนั้นคือเล่นกันกับน้องเกดด้วยเนาะ น้องเกดเป็นคนบอกว่านี่ skin ทองเลยนะ เพราะลูกกลมๆมันจะเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เคย อู้สวยมาก แล้วก็มีเครื่องประดับฟรีด้วยนะคะ ไม่ได้ซื้อ ก็เดินแล้วกดนะ เอาให้ใครดี นักกิจวิทยาแล้วกันนะคะ เราไม่รู้เราให้ไปมั่วๆเพื่อเราจะได้ปั่นได้นะ เห็นไหมแม่มดสาวอยู่นี่ ถ้าวิ่งมาให้แม่มดสาวก็โอเคแล้วนะคะตอนนั้นที่เปิ้ลพาเล่นยังไม่มีหมาเลยนะ หมาตัวนี้กัดฮันยังไงไม่รู้ ทหารรับจ้างบอกว่าเปลี่ยน เป้าหมายแล้วนะ แสดงว่านักกิจวิทยาไม่ไม่เขาก็เราเนาะ เห็นไหม เราต้องโดนไล่แน่เลย เราปั่นเครื่องนี้แล้วกัน แอบดูจดหมายหนึ่งครั้ง ชนะหรือเสมอเกมนี้ แอบดูจดหมายเหรอ เมื่อกี้ได้แอบปะ เมื่อกี้ไม่ได้แอบใช่ไหม อ่ะเล็งเป้าหมาย ตอนแรกๆเล่นไม่เป็นเนาะ แต่ว่าพอเล่นเป็นแล้วสนุกดีค่ะทุกคน บางคนจุกเก่งมาก เพราะว่าเหมือนข้ามหน้าต่างเร็วอะไรเงี้ยเขาจะมีเทคนิคของเขาเนาะ ไปฝึกอีกหน่อยก็น่าจะได้นะ นี่อยากจะแบบส่งจดหมายให้เพื่อนแล้ว แต่ว่า อ่ะ มาละ ต้องรอคูลดาวน์นะคะ เอาอะไรให้เขาดีอะเจ็บไหมอ่ะ เจ็บ เจ็บแล้วจะหายเจ็บไหมเฮ้ย ฮันมาตรงนี้อะทุกคน ไหนฮัน อะไรแวบๆ คือฮันกลายเป็นหมาไปแล้วหนึ่ง แล้วถ้าเราปล่อยหมาไปกัดกับหมาล่ะ จะเป็นยังไง <laughs> ป้าผ่าได้ไหม เอาหมาไปกัดกับหมา แล้วหนึ่ง แล้วก็จะเป็นหมาไหม หัวใจเต้นแรง รักแท้แน่นอน ทุกคนดูสิ คือตัวเขาก็สีแดงทอง เอาหมาลองกัดดู ไหนไหนอะอยากเห็นว่าเขากัดไหม นั่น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 เห็นหมากัดอยู่ ก็แสดงว่าทำให้ฮันเดินช้าใช่ไหมอู้น่าจะจุกมันอยู่นะ ถ้าให้หมากัดฮันแล้วเราก็วิ่งเร็วด้วย ฮันเดินช้าด้วยน่าจะจุกแบบได้เรื่องอยู่นะ เราอยากส่งจดหมายอีกครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เจ็บนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เจ็บนี่น่าจะเป็นฮิวเร็วมั้ง <laughs> ป้าพาคิดว่าหายเจ็บ ดูดูความวิบวับวิบวับของชุดเรานะคะ เป็นสีเขียวมั่งละ อะไรมั่งละ อันนี้แอบดูจดหมายไหมเนี่ย อ่ะ ไป ใครจะมาปั่นเครื่องกับฉัน มาปั่นด้วยกันไหมจ๊ะ โอ้ มีคนปั่นอยู่ โอ้พอจดหมายถึงอีกคนนะคะ เขาจะ อ่ามีออร่าที่เป็นสีสีม่วงๆออกมาเนาะ สวยมากแก สวยเนาะดีต่อใจ ข้างหลังก็เหมือนมีตาปีศาจอยู่ ใครจะไปช่วยคะ จะอยากไปช่วยจัง ไป ทหารรับจ้างอยู่ตรงนั้นเนาะ เครื่องเหลือแค่สองเครื่อง เปอร์เซ็นต์ชนะสูงมาก ปั่นกันเร็ว ก็คือไม่มัวแต่โอเอวิ่งไปวิ่งมานะ แล้วก็มีแบบปั่นเครื่องเร็วด้วยเนาะ รอ cooldown นะ อยากจะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรดี เออ ถ้าเราเล่นเก่งๆนี่น่าจะจูฮันได้อยู่นะเนี่ย เอาหมาไปกัดฮันแล้วหนึ่ง หมาก็กลับมาทุกคน หมากลับมาอยู่จุดเดิม เร็วเร็วเร็วอยากส่งจดหมายแล้ว เอาปั่นเครื่องเร็วแล้วกัน เพราะว่าเพื่อที่จะ เอ่อ เดี๋ยวนี้เลย อันนี้มันไม่ใช่การแอบดูจดหมาย แอบดูจดหมายคืออะไร โอ้ เครื่องไปเร็วอย่างน้ำเลยทุกคน ปั่นเร็วมากเหมือนตาบอดเลยอะ อู้ตาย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 อู้ใจเย็นใจเย็น <laughs> เมื่อกี้จะดีดพร้อมกันอะเตรียมเครื่องแล้วอะเตรียมเครื่องแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ เอาก็เตรียมเครื่อง ต่างคนต่างเตรียมเครื่อง แล้วใครเป็นคนเตรียมเครื่อง อ่า ไปไหนแล้ว อ้าว ตั้งใจถอดรหัสเลย เพราะว่าผู้ล่าเปลี่ยนแปลงเป้าหมายแล้วเนาะ ปั่นเร็วมาก เอ้า เอ้า ผู้ล่ายอมแพ้ โอ๊ย กดให้กำลังใจผู้ล่าก่อน ตายแล้วทุกคน กดถูกใจทุกคน อ่า ผู้ล่ายอมแพ้เฉยเลยอะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเล่นอีกคลิปหนึ่งทุกคน ไปดูอีกอันนึง ต้องเล่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ถือว่าไม่เห็นอะไร ได้ดาวมานะ ได้ดาวมาอีกดวงดาวรถเนี่ย ไปเล่นอีกคลิปหนึ่ง นะคะ ต่อที่คลิปที่สองกันเนาะ โรงงานผลิตอาวุธเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมไหม เมื่อกี้อะไร ไป ต่อค่ะ เราเอาปั่นเครื่องให้กับผู้อย่างรู้แล้วกัน ผู้อย่างรู้จะมองเห็นฮันเนาะ คนแรกว่าฮันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นผู้อย่างรู้ก็คงจะไม่ อ้าว ผู้อย่างรู้ย่อแล้วหนึ่ง ย่อแล้วก็แสดงว่าหันมาทางนี้นะ เฮ้ย เสียงเปิดกระจก โดนไหม โดนไหม เรายังหาเครื่องไม่ได้เลยเธอ เธอ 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 ทำไมหัวใจเต้นแรงเนี่ย คือมันมีทั้งหัวใจเต้นแรงสีชมพูสีอะไร หมอบนิดนึง คือสีเยอะมากเลยทุกคน สีลุ้งสีอะไรอะ มีทุกสี เครื่องนี้ก็ยังถอดไม่ได้ โอ้ย นักบินกองทัพรอไง เพื่อจะต้องไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า เอาผู้อย่างรู้โดนไปดอกหนึ่งตอนไหนเนี่ย <laughs> ไม่เห็นเลยทุกคน เห็นปะ อ๋อไม่ อุ๊ยสวยเนาะ สวยอีกแล้วทุกคน ชุดสวยมากบุรุษไปรษณีย์สกินทองนี้เฉียบ โอ้โหนกบินไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ามาเราจะส่งอะไรให้ผู้อย่างรู้ดีอืมไป วิ่งเร็วอ่ามาช่วยฉันหน่อยได้เลยกำลังจะไปช่วยนะ ไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ไปแล้วไปช่วยแล้วเป็นยังไงล่ะ วิ่งเร็วไหมข้ามหน้าต่างเร็วเอา โดนตีเลย อ่าเดี๋ยวจะไปช่วยเองฮันอุ้มแล้วฉันจะไปช่วยเธอนะ โอเคอะเปล่าตกลงกันก่อน ถ้าเปิดกระจกไปนู่นเฉย เปิดกระจกไปตีใครหรอ ตีนักบินหรอเอากลัวปืนหรือเปล่า อ้าวโดนตีนักบินกองทัพโดนตี อ่ะไปช่วยกันซะให้หมด ฉันก็จะไปช่วยเธอก็จะไปช่วย เอ้ายิงปืนอะไรเหมือนเราเลย ยิงไม่โดน ขอโทษ ยิงไม่โดนน่าสงสารแต่แม่ป่าผู อาศัยอยู่ในป่าคงคา เอ้าขว้างหมาไปตัวหนึ่งเออเดินช้าไหมเดินช้าหรือเปล่า หมาหมาหมา หมาหมาหมาเอาเอาอะไรดีวิ่งเร็ววิ่งเร็วอย่างรู้วิ่งเร็วเร็ว วิ่งเร็วกว่านั้นอีก ไป ไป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  ล้มล้มล้ม พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะ ได้แค่นี้จริงๆ เมื่อกี้เราช่วยทันเฟดอยู่เนาะใครจะไปช่วยคนต่อไป เห็นไหมชุดเนี่ยมันเป็นสีแดงเหมือนฮันอยู่ตรงนี้ปะ มันเหมือนอะทุกคน หมดอีกแล้วอะ เอานักสำรวจแร่คงจะไปดึงไปดึงเขาแหละ โดนตีไปซะหนึ่ง เจ็บหมดแล้วใครจะไปช่วยคะ ใครคะไหนพูด นักบินกองทัพมีปืนอันนึงไม่รู้ไปไหนแล้ว เราก็ปั่นต่อไปค่ะนักปั่นอยู่ในสายเลือดกลัวเขาเปิดกระจกมาจัง มองซ้ายมองขวา อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกใครจะไปช่วยอะไรทีนี้ เราไปไหม ไปไหม อ่าอ่าอ่า เอ้านักบินกองทัพมา นักบินกองทัพไปหาเข็มฉีดยามาได้ทุกคนมาส่งจดหมายให้ใครสักคนดีเอิ่ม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 ให้นักบินกองทัพแล้วกัน ไป เพื่อจะได้แบบหายเจ็บหายปวด หายเจ็บหายปวด ไม่จบหายเจ็บหายปวดไม่จบ เครื่องนี้จะเสร็จแล้วผู้อย่างรู้โดนไปแล้วทุกคนแต่ทุกคนก็ใช้ไทยอย่างคุ้มค่านะคะเกมนี้ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ต้องแบบอย่างนี้นะคะเหม่อเหม่ออย่างนี้นะคะไป ไปไหนดีล่ะ <laughs> ไปหาเครื่องนะสิ ตรงไหนมีเครื่องฉันก็จะปั่นนะ ตายแววอ้าวเหลือเครื่องเดียวนะจ๊ะการคืบหน้ารักษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อ่าปั่นก่อน สีเขียวก็สวยออร่าเป็นดนตรีสีเขียวนะคะ เขาเรียกว่าตัวอันเนี้ยเป่าเป่านี่คืออะไรนะ นั่นแหละตัวนั้นแหละ แคทเหรอพี่มา อะไรมันอีสานแล้ว อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะใครรู้บอกหน่อยปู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 อย่างเงี้ย อะไรอ่ะลืมอ่ะเคยเคยเคยนึกออกอยู่ แต่ว่าลืมไปเวลนะคะ จริงๆแล้วถ้าเล่นกับเพื่อนแบบคอสายกันเพื่อนจะไม่ให้ฮิวเลยนะเพื่อนจะให้ใช้เวลาเนี้ยปั่น แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนก็ฮิวเราแล้วเราไม่ฮิวเขามันก็น่าเกลียดนึกออกไหมจริงๆเมื่อกี้น่าจะตัดสินใจฮิวเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องให้เพื่อนฮิวเราไง แต่เอาเถอะมาเราปั่นด้วยกันนักสำรวจแร่ แล้วเราก็จะได้รู้ดีรู้ดำรู้แดงกันมาเลยว่าเราจะปั่นทันนักบินกองทัพล้มหรือเปล่าไปไปไป โอ้ยห้าสิบสองครับ ไปจังหวะนี้ปั่นแบบยิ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 บหกสิบเจ็ดครับ เอาครับแปะสติกเกอร์ไปครับ ซีเรียสแต่แปะสติกเกอร์ตี skill check ไม่ได้แล้วแปดสิบเก้าครับฉันจะไปแล้วนะครับจะไปเตรียมตัวที่ประตูทางออกนะครับ เจอกันที่ประตูทางออกครับฉันเตรียมเครื่องแล้วเหมือนกันครับ นักบินกองทัพแล้วครับว่ายังไงบอกมา ผู้ล่าเปลี่ยนแปลงเป้าหมายก็ตั้งใจถอดรหัสสิครับรออะไรนี่เอา ตุ๊ดห้าห้าสี่สี่สองสองสามสามหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าถอดรหัสแป๊บนึงนะ สิบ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 ยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะในที่สุดแล้วก็จะได้เล่น แอบดูนี่คืออะไร อะไปทางลับให้นักบินกองทัพ ขอเต้นก่อนนะ ตึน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 น่ารักปะตึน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 น่าน่ารักมากเลยนะจ๊ะนี่กด I นั่นเองว่ะกด I อ่ะน่ารักปะอ่ะน่ารัก น่ารักเกาหัวงิบงิบ โอเค ท่านชอบอายอ่ะ <laughs> อายน่ารักน่ารักจริงๆ เอาทางลับอยู่ตรงนี้เอาเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเอา ทางลับอยู่ตรงนี้ทุกคน เออ ไปดูสังเกตการต่อโดนอุ้ม โอ้ชุดชุดแมรี่สวยมาก เหมือนแมรี่ป๊อปปิ้นเลยแมรี่ป๊อปปิ้น ชุดนักบินกองทัพสวยเนาะเหมือนนักบินกองทัพจริงๆโอ้โหนักสำรวจแล้วทำไมเท่จัง เฮ้ยหล่อจัง โอ้หล่อมากหล่อสุดไปเลยทุกคนไม่ได้การแล้วฉันต้องเอานี้ไว้หน้าปก หล่อเกิน อืมทำลายสกินทองฉันไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วกระจกนี่ก็สวยมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยเลิศเลิศเชิดเชิดหญิงหญิงนะ อยากเล่นอะไรอีกนึกไม่ออกอ๋อนึกออกแล้วว่าอยากเล่นอะไรอีก อ่าเดี๋ยวมาดูคะแนนกันก่อนไหม <laughs> ยังจะงกคะแนนนะพี่วา อ่าให้เขานั่งในนี้ก่อนจะได้แบบไม่ไปไหนคะแนนก็ขยับมาอีกนิดนึงเนาะ อยากเล่นแม่มดสาวแม่มดสาวก็เป็นตัวรองออกมานะที่ฝึก เล่นแต่ตัวยากๆอ่ะไม่เคยฝึกตัวง่ายๆเลยมีแต่ตัวยากๆทั้งนั้นเอเรียบร้อยแล้วถ้าไงคลิปนี้เปาพาไปเลยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ